อ่ะจบแล้วสินะ มิโอะมิโอะเธอโอเคไหม
เรนจิ นั่นนายใช่ไหม
อืม
ฉันมีอะไร อยากจะสั่งเสียก่อนไปนะ
ได้สิ
ที่ผ่านมา ฉันมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้เจอนาย แล้วก็นะ ฉันรักนายนะ เรนจิ นายต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะ แต่ตอนนี้ตัวฉันเองก็เริ่มไม่ไหวแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เรนจิ
เฮ้ย
เรนจิ
ฮะ มิโอะเหรอ เอ๊ะ
หนึ่ง
เป็นไปไม่ได้สิ
สอง
เฮ้ย
สามเป้
เออ
ถามอะไรอยู่เหรอเล่นจีคนที่ถามได้ไหมเนี่ยเหมือนอะไรอยู่อะถึงเวลากินข้าวแล้วนะกินข้าวกันเถอะเล่นจีโฮ
เออเออได้สิคุณอาริพี่ก็แค่เหม่อเม่อคิดบางเรื่องสักนิดหนึ่งนะ ไปกันเถอะ